ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาลองทำเตาจรวดดูนะครับ ทำง่ายๆนะครับก็จริงๆมันใช้อะไรทำก็ได้นะครับก็จะใช้เหล็กก็ได้นะครับ จะใช้ อิฐก็ได้นะครับหรือจะหล่อปูนขึ้นมาก็ได้นะครับ หลักการของมันก็คือ มีช่องอากาศเข้านะครับมีช่องเชื้อเพลิงนะครับแล้วพออากาศเข้าไปแล้ว ความร้อนนะครับก็ออกข้างบนนะครับเป็นเตานะครับ มันอากาศก็ไหลเข้าข้างหน้านะครับแล้วก็ขึ้นข้างบนเป็นไฟออกมานะครับ แต่ทีนี้ ถ้าใช้เหล็กทำเนี่ย ก็ต้องตัดเหล็กต้องเชื่อมเหล็กนะครับต้องมี skill ช่างเหล็กนะครับ ก็เครื่องต้องมีเครื่องมือด้วยนะครับผมก็ไม่มีนะครับแล้วก็ หรือถ้าจะหล่อปูนแนวก็ต้องมีแม่พิมพ์นะครับก็ยุ่งยากอยู่นะครับคลิปนี้ก็เลยมาทำง่ายๆนะครับใช้อิฐประสานบล็อกประสานนะครับ ก็ไม่ต้องมี skill อะไรนะครับก็ขอให้ต่อเลโก้เป็นนะครับเพราะว่ามันเป็นบล็อกนะครับลองมาต่อเนี่ยก็จะต่อเป็นรูปร่างอะไรก็ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับ บล็อกประสานเนี่ยมันมี หลักๆมันมีอยู่3แบบนะครับ แบบที่1x1x1 นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็น1บล็อกนะครับ หรือว่ายาวขึ้นมาหน่อยเป็น 2x1x1 นะครับ2บล็อกนะครับแล้วก็3บล็อกนะครับยาวต่างกันนะครับ ผมก็มาลองต่อดูแล้วนะครับ ก็ใช้บล็อกเนี่ยใช้ทั้งหมดเลยนะครับ3บล็อกก็ใช้2บล็อกก็ใช้1บล็อกก็ใช้นะครับต่อไปเนี่ย มันก็ได้เป็นทรงประมาณนี้นะครับอันนี้ตัวกลางนี่เป็นตัวหลักที่เราจะทำกันนะครับจริงมันต่อได้หลายแบบนะครับ จะต่อเป็น2ชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับ1ชั้นก็ได้3ชั้นแบบนี้ก็ได้2ชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ที่ ผมดูใน YouTube มาเนี่ยคือ ถ้ามันเตี้ยไปเนี่ย การเผาไหม้มันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าถ้าเราสูงหน่อยเนี่ย ถ้าการเผาไหม้มันมีประสิทธิภาพเนี่ย ควันมันก็จะน้อยนะครับแล้วก็ การใช้ฟืนเนี่ย ต่อความร้อนที่ได้เนี่ย เราใช้ไม้เนี่ยไม่เยอะนะครับ เราใช้ไม้ไม่เยอะนะครับเทียบกับความร้อนที่ได้นะครับ ตัวกลางนี้เป็นตัวหลักที่เราจะลองทำกันนะครับแต่มันทำได้หลายแบบนะครับ อย่างอันนี้เตี้ยลงมานะครับหรือว่าจะทำแบบนี้ ให้ ช่องอากาศใหญ่ขึ้นช่องเชื้อเพลิงใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นแบบนี้ ก็อันนี้ช่องอากาศ เพิ่มช่องอากาศด้านหลังนะครับก็ผมยังไม่รู้มันจะออกมาเป็น ว่าผลออกมามันจะต่างกันขนาดไหนนะอันนี้เป็นมีช่องข้างหลังนะครับก็เข้ามี2ช่องนะครับ แต่หลักๆคือเราจะทำตัวนี้ก่อน หลักๆคือเราจะทำตัวนี้ก่อนนะครับ เอาตัวเบสิกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนอะไรและผลออกมาเป็นยังไงค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับ ทีนี้มาดูค่าใช้จ่ายกันบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยผมลอง list มาแล้วนะครับเราจะใช้ทั้ง1ปุ่ม2ปุ่มแล้วก็3ปุ่มนะครับ ก็ แบบ1ปุ่มเนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ7บาทนะครับ2ปุ่มเนี่ย20คูณ10เซนนะครับคูณ10เซนสูง10เซนเนี่ย2คูณ1คูณ1เนี่ยอยู่ที่10บาทแล้วก็3ปุ่มเนี่ยอยู่ที่12บาทนะครับ ก็จะใช้1ปุ่มเนี่ย ไอ้ทรงมาตรฐานเลยทรงแบบกลางเลยที่เราจะทำกันเนี่ย ใช้1ปุ่ม1ก้อนนะครับ2คูณ1 12ก้อน3คูณ1 2ก้อนนะครับถ้ารวมแล้วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ150บาทนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเพิ่ม1คูณ1ไปอีก1ก้อนกับ3คูณ1ไปอีก1ก้อนเนี่ยเราจะสามารถต่อได้ทุกรูปแบบเลยนะครับอันนี้ผมลองต่อมาแล้วนะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับเราจะเลื่อนออกจะเลื่อนเข้าอะไรมาต่ออะไรเป็นทรงอะไรก็ต่อได้นะครับ ทีนี้ไปลองดู ตัวจริงกันเลยนะครับตอนนี้ผมซื้ออิฐมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ด้วยต้นทุนราคา150บาทเนี่ยเราจะได้เตา ประมาณไหนแล้วก็ใช้ได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมลองประกอบลองจุดไฟเรียบร้อยแล้วไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ลืมบอกนิดนึงในตัวอิฐด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวปิดบนนะครับ มันจะไม่มีปุ่มอยู่ด้านบนนะครับ ก็ ข้างบนก็เลือกใช้เป็นตัวปิดบนนะครับจะได้เรียบนะครับ สามารถจะวางอะไรได้นะครับ ด้านล่าง ผมใช้อิฐ ปูพื้นนะครับ ก็เป็นเศษอิฐนะครับมาก่อนิดนึงให้มันสูงขึ้นไปนะครับแล้วก็ใช้ตะแกรงนะครับ จะได้มีขั้นมีช่องลมกับฟืนแยกกันนะครับ อันนี้มุม top view นะครับ เราก็สามารถจะใช้ ของเตาไฟอันนี้เอามาจากในครัวนะครับมาใส่ได้นะครับ จะวางหม้อวางอะไรก็ได้นะครับ เรามาลองจุดเตากันดูนะครับ อันนี้ ผมใส่เชื้อเพลิงเป็นกิ่งไม้เล็กๆนะครับ ช่องมันจะเล็กหน่อยนะครับ ก็ใส่ได้ไม่เยอะนะครับถ้าเป็นกิ่งไม้ใหญ่มากๆเนี่ย มันก็ เข้าไม่ได้นะครับก็ใส่แต่เล็กๆไว้ ตอนไฟยังไม่ติดเนี่ยควันมันจะ เยอะหน่อยนะครับอันนี้ควันขึ้นมาจากปล่องนะครับ มันก็จะเหมือนเตาสมัยโบราณที่คนเขาใช้กันนะครับ แต่ว่ายุคนี้ มันมีเตาแก๊สแล้วเนี่ย มันก็สะดวกมันในการจุดมันง่ายกว่านะครับไม่ต้องมานั่ง ก่อฟืนไม่ต้องอะไรนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่า อันนี้ไฟเริ่มติดแล้วนะครับไฟเริ่มขึ้นมาแล้ว พูดถึงว่าถ้าบ้านนะมี ต้นไม้อยู่เนี่ยมีกิ่งไม้ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอยู่เนี่ย เราทำอย่างนี้มันก็เหมือนเรามีเชื้อเพลิงฟรีอยู่นะครับก็มาทำอย่างนี้ใช้ได้นะครับ นี่ไฟเริ่มติดแล้วก็เห็นว่าไม่ ไม่ค่อยมีควันนะครับ ก็ใช้ได้เลยแหละไฟแรงเลยนะครับอันนี้ใส่แค่กิ่งไม้เล็กๆนะครับ แต่ยัดเข้าไปเยอะอยู่นะครับใส่กิ่งไม้เล็กๆไว้นะครับ แต่ว่าก็ต้องคอยเติมเชื้อเพลิงเติมไม้เนี่ยเพราะว่า ช่องมันค่อนข้างเล็กนะครับ จะเห็นว่าไฟขึ้นมา แรงเลยนะครับ จะต้มจะผัดอะไรก็ น่าจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะดำนะครับหม้อมันจะดำนะครับเพราะว่า เตาฟืนยังไงก็ดำนะครับ คลิปนี้ก็มา จุดให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็เป็น สำหรับใครที่ บ้านมีต้นไม้นะครับ มีกิ่งไม้เล็กๆเนี่ยก็ทำเตาแบบนี้ใช้ได้นะครับเพราะว่า โหลดพวกโหลดเตาไฟฟ้าเนี่ยจริงกินไฟเยอะนะครับถือว่ากินไฟเยอะมากนะครับเป็นพันวัตต์นะครับ หรือว่าถ้าเราจะใช้เตาแก๊สเนี่ยก็ในยุคนี้พลังงานมันก็แพงขึ้นทุกอย่างนะครับนี่ก็เป็นตัวเลือกนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ